โอ้ยดีใจได้กินแล้ว <laughs> ดีครับ
ไอ้จะได้กินข้าว บอกกินอาหารเช้า
ผมครับผม ผมครับ นี่ได้กินข้าวแล้วครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ใส่กันอีกแล้ว
หยุด สมใจอยากแล้วที่ทุกคนรอคอย
ใช่ครับโอ้คำมันเป็นของตัวเองครับผม ของเด็กผู้ชาย ได้กุหลาบหนึ่งดอกคุ้มไหมที่คุ้มครับผมคุ้มหมดครับ คนเมือง1,900ผู้เจ้าก็หิวเขาดิ
เช้า11 โมง
ข้าวเช้าครับทุกคน
ข้าวเที่ยงบ่าย 2นะ
อืม
ปูของครับผม ถ้าผมไม่น่าจะปักตะกร้าได้เนาะ
ทำเลย
ไม่ทำได้
อืม
ทำแล้ว
มันอันนี้ไม่ได้
อายุไม่ถึง
มันโกงไม่ได้ ลองทำแล้วมันไม่ให้
ทำมากินแล้วครับ มีผัดไก่แล้วก็ ผัดกะเพราเนื้อครับ
หมูเด้
หมูครับผม
ไม่ใช่นะ
ก็เนื้อหมู
แซ่บๆไหมนะครับผม
ผิดตรงไหนเอางี้เนื้อหมูเอา
เนื้อแซ่
อยากให้ปลาโลมาแต่เติมเงินไม่เป็นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมปักเลขบัญชีไว้ให้ครับ
โหมึงเนี่ยนะ
ถึงกับต้องไถ่
นั่งไม่สบายครับ
เหลือแต่น้าแก้วครับตอนนี้
นะดีแล้วอันนี้ไม่หก
สบายยิงจะไม่สบายเลยสิ
ใช่ รอดูเบิง
ใครทำกับข้าวล่ะ
ทำเบิงเลย พี่หมวยช่วยๆหน่อย
ไปฉีดไหม ไปฉีดไหม
ไม่ไม่
ถ้าไม่มี เรื่องนี้ไม่สบายทำไมไม่บอกเอง ไปฉีดไหม <laughs> บอกงี้
แซ่บครับผมแซ่บ
ไม่มีแรงจะพูดไง
มาเลยครับกินข้าว วันที่มาวันที่22ครับ ถามว่าทุกคนแซ่บไหม
อร่อย
แซ่บมาก
อร่อยครับผมแซ่บหลาย อยู่เด้กินข้าว
มาเด้อกินข้าว
นี่แก้วเอ็มเอ็งเขาถาม
แอมฮะ
ถ้าเขาพิมพ์มาล่ะ ถ้าคอยทะลุออกไปจากหน้าจอได้คอยไปแล้ว
วันนี้ทำเมนูอะไรบ้างมีผัด กะเพราหมูแล้วก็ยำปลาป๋องแล้วก็ ผัด น้ำมันหอยไก่ครับ
ผัดไก่น้ำมันหอย
นั่นแหละครับผม
เอาตะกร้าให้ยืนกรู จำเน่แล้ว
บ๊อบเป็นยังครับบ๊อบเป็นยังบ๊อบเป็นยัง ช่างครับผม เห็นคนไปฝาเอาให้ตกใจหมดเฮ้ยแบบเตือนนึกว่าโดนแล้ว
ไม่เจ็บสายชาร์จ
ปลั๊กพี่ก็อยู่ฝั่งนี้
ไอ้เล่นฟิล์มนั่น
นี่ใช้ได้อยู่พี่ โอเคครับ
เองฟิล์มใช้ได้สายชาร์จไปซื้อ
อ๋อ
ชอบตอนไหนก็ไม่รู้
เราผิดทางเลยเราจริงเราต้องตั้งไว้ทางนู้น
อืมปลั๊กไฟอยู่
เออแล้วขาตั้งกล้องก็ไม่เอามาเนาะ <laughs> โดนวนโดนวน
มาขอสั่ง
ใช่ไหมนี่ นี่ เออ
อ๋อปลั๊กอยู่ฝั่งนี้
ปักอยู่นี่ นี่ทุกคนโอเคถึงจะมืดมิดหน่อยก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
มองไม่เห็นพี่เลย
สำเนียงแล้ว
อ่ะโอ้แต่ก็โอเคอยู่นี่เห็นยีชัดเจ๋วอยู่
อันหน้าพี่เห็นแต่เสื้อ
โอเคครับ
โอ้อิ่มเลยว่ะ
โทษทีนะอ่านไม่ได้นะอยู่ไกลเกิน
กินเยอะกินเยอะไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวอิ่ม
มืดนะครับผมมืดเลยครับ ย้อนแสง
ใช่
ช่วยทำ
กล้องเขาก็ทำมาแบบอย่างนี้นะ
เนาะ
ทำไมเขาไม่ทำให้มันสว่างอยู่ตลอดเวลานั้นที่หันไปทางไหนอ่ะ กลมกล่อมอ่ะ
เหนียว เอ็น
เอ็นนี้
ทะเลหลุดก็ไม่ใช่นะครับทุกคน นี่เชื้ออะไรเนี่ย ตัวยางเหรอ
เอ็น กินนานๆเหมือนตอนทำนะคะ
อยู่ไหม10 นาที
อร่อยไหมอร่อยครับผม น้ำอะไรแดง
น้ำแดงครับ
ๆน้ำหวาน น้ำหวานครับผม พวกเจ้านี่สิให้คอยเป็นคนดีบ่ได้เลยบ่ คิดอยู่อย่างเดียวเลยแมันวะต้องมีเหล้ามีเบียร์ อืม ปีใหม่กลับบ้านบอกกลับครับ
ที่บาทนี่ หลุดเลยนะเลย
เออ
เอาไหมอันนี้ชิ้นหนึ่ง
กะทิกินหมดไปสี่คำแล้วนะแก้วกินคำเดียวยังไม่หมดเลย เราจะนั่งเฝ้าจนพวกเจ้ากินข้าวหมดจานเออเนาะ
อ่า
คอยกินบ่เบิดเด้อนี่เขา ห้องทำกับข้าวมันกินได้ไม่เยอะหรอกจริงผมเพิ่งเข้าใจ วันที่ อังเขาทำกับข้าว เขาเรียกกินข้าวเขาไม่ยอมกินเนาะ
เพราะว่า
มันยังบ่หิว
ใช่ไหม
เผ็ดไหม เผ็ดนิดนึงครับ พี่เจ้าเสือยัง นาแก้วทำกับข้าวทุกวันไหมไม่ครับ
ครับ
ไม่เจ้าเสือขอยยัง ที่ทุกคนพิมพ์มาก็ถูกต้องนะครับผมว่ากะทิกินข้าวคำใหญ่
อืมนะครับผม
คันปากข่อยใหญ่ซ้ำจานข่อยสิกินคำเดียวพุ่นละ
เต็มเต็มเลย แซ่บหลายไข่ อืม
ยังแต่งตัวอยู่ครับผม
ยังมีตอนหนึ่งที่
เมื่อวาน
มันกินคำเล็ก